นี่คือห้องน้ำสไตล์ลอฟท์นะครับ ลอฟท์คักลอฟท์แน่ แทบจะใส่ลอบแทบจะหว่านแหได้เลย นะครับ เอาดางมากางจะได้ปลาอยู่ได้ผมว่าเนี่ย ห้องน้ำสไตล์ลอฟท์ อ้าว มีส่งในแขนนั่นเอาออกก่อน นะครับ ห้องน้ำสไตล์ลอฟท์ของ บ้านผมนะครับ ประกอบด้วยโอ่งมังกรเนาะมีโอ่งมังกร มีฝักบัว การใช้งานก็คือเปิดฝักบัวนะครับ เปิดฝักบัวให้มันไหลลงมาสู่โอ่งมังกร แล้วก็มีขันเงินนี่ครับ มีขันเนี่ยตักอาบ จากโอ่งมังกร นะครับ แล้วก็มีผ้าม่านนะครับ ผ้าม่านนะฮะผ้าม่านนี่เอามาจาก ผ้าปูที่นอนเก่านะครับ ผมมากางเป็นผ้าม่านเนี่ย นะครับกางไว้นะครับ นะครับ มีขวดแชมพู นะครับ อันนี้มีฝานะมีฝาปิด โอ่งมังกรนะครับ อันนี้คือห้องน้ำสไตล์ลอฟท์นะครับภาษา เพิ่นเอิ้นเพๆมันจะว่าสไตล์ลอฟท์เนี่ยคือเป็นปูนผนังปูนนี่นะครับเนาะบ่ทาสีบ่หยังเนี่ย ผนังปูนเปื่อยๆ นะครับ เนี่ยนะครับ ลอฟท์ประสัน นะครับแต่ลักษณะนี่คือมันอันนี้มันน้ำท่วมมันจะใส่รอบเลยนะครับใส่รอบใส่ไส้เลยล่ะ นะครับ แต่จะใส่รอบใส่ไส้เลยล่ะ นะครับ นะครับ แต่ว่าอาบเพื่อนดีนะครับ อาบเพื่อนดีครับ ครับเหมือนอาบน้ำอยู่น้ำ บ้านเฮาต่างจังหวัดนะครับ อาบจากโอ่ง เพียงแต่ว่าเขาเปิด ฝักบัวให้ไหลลงโอ่งแล้วก็ตักจากโอ่งมาอาบนะครับ นี่คือห้องน้ำสไตล์ลอฟท์ของผมนะครับเนาะที่บ้านผมที่กรุงเทพมหานครเนาะ นะครับ นะครับลอฟปะครับลอฟปะ โหน่ะ นะครับ นะครับหว่านแหได้เลย กันเลยทีเดียว <laughs> นะครับ อาบน้ำได้เด้อครับ อาบน้ำได้เด้อ ครับเกิดมาเป็นคนต้องอาบน้ำครับเกิดมาเป็นคนต้องอาบน้ำหนึ่งอาทิตย์ก็อาบแน่สักเทื่อหนึ่ง นะครับ นะครับ หนึ่งอาทิตย์อาจจะอาบแน่หนึ่งอย่างผมนี่ก็ อาบทุกมื้อครับ มื้อละครั้งเท่านั้นแหละ เขาบอกไว้อาบสองครั้งผมก็อาบมื้อละครั้งเท่านั้นแหละ นะครับ ครับ อาบนะครับแล้วน้ำมันน้อยใจนะครับเนาะอาบมันแน่ มา